ครับข้อต่อมานะครับข้อที่2นะครับ กำหนดให้ผ้าไหมจ่ายอิเล็กตรอนได้มากกว่า แท่ง PVC นะครับเมื่อนำแท่ง PVC ไปถูกับผ้าไหมแล้ว ดึงแท่ง PVC ออกจากผ้าไหม แท่ง PVC จะมีประจุไฟฟ้าสะสมเป็นบวกหรือลบนะครับ ก็โจทย์นะครับอันนี้เขากำหนดให้ผ้าไหมนะครับจ่ายอิเล็กตรอนได้ มากกว่า แท่ง PVC นะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อผ้าไหมจ่ายอิเล็กตรอนได้มากกว่าแท่ง PVC นะครับฉะนั้น ตอนที่เราดึงผ้าไหมกับแท่ง PVC ออกจากกันนะครับผ้าไหม จะมี ประจุเป็นบวกนะครับส่วนแท่ง PVC จะมีประจุเป็น ลบ มากกว่านะครับ เพราะว่าแท่ง PVC จะรับอิเล็กตรอนจากผ้าไหมได้มากกว่าที่จ่ายไปนะครับ ก็เป็นไปตามข้อที่1นะครับข้อนี้